ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับผม มาพบมาพ้อกับนรินทร์ตามฝันอีกคลิปนะครับผม วันที่ สิบหก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม อย่าพลาดนะครับผม เลขของวัดป่าภูจันหอมออกมาแล้วนะครับผมจับคู่ให้แล้วหาคู่นะครับผม มาสดๆร้อนๆนะครับผมเป็นเลขลับก็ว่าได้นะครับผมนรินทร์ตามฝันก็เอามาลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันมื้อนี้นะครับแล้วก็ไปหาจับจองว่ามักหรือบ่มักนะครับผม ถ้ามักก็หาจับจองไว้หาซื้อไว้ก่อนเลขเสียอันหรือบ่มีขายนะครับผม นรินทร์ตามฝัน ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นรินทร์ตามฝันครับผม เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากนรินทร์ตามฝันนะครับผมเพราะว่านรินทร์ตามฝันช่วงนี้บ่ได้ออกไปหาตัวเลขแนวทางมาให้ เอฟ ซี นะครับเพราะว่าล่อเน้น เลขของปู วัดภูจันหอมอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่างวดที่แล้ว เลขของปูเพิ่นกะเข้านะครับให้มา หาสามเต็มๆเลยนะครับผม เอฟ ซี ที่ติดตามตัวเลขแนวทางของปูอยู่งวดที่แล้ว ก็ถูกกันหลายๆท่านหลายๆคนนะครับผมงวดนี้ก็ล่อค่อยตัวเลขแนวทางของปู ออกมาให้แล้วนะครับผมตามที่นรินทร์ตามฝันได้เขียนให้นะครับผม จับคู่ให้แล้วห้าคู่นะครับผม ก็มี เก้า หนึ่ง เก้า หก เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง หก ห้า นะครับผม มีอยู่ ห้าคู่นะครับผมเลขที่ปูเพิ่นเน้นๆ ก็คือ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง ครับผมงวดนี้อย่าลืมเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปหาซื้อไว้อยากถูกอยากมีเงินกันงวดนี้นะครับผมพองวดที่แล้วปูเพิ่นให้มาสี่คู่ ก็ถูกนะครับผมงวดที่แล้วปูเพิ่นก็ให้แต่หาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสามนะครับผม แค่เลขสี่คู่ กับ ถ้า เอฟ ซี ไปซื้อก็ซื้อไล่ไปนะครับผมก็ถือฮอตหาสามนะครับ คือในลิ้นตามฟันก็พ่อได้ค่า น้ำมูลน้ำมันนะครับผมงวดที่แล้วงวดนี้ก็เอามาลงนำเสนอให้ เอฟ ซี คือเก่านะครับผมถ้ามักก็หาจับจองไว้หาซื้อไว้ ถ้าบ่มักก็ผ่านไปก่อนนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม เพราะว่ามื้อนี้วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับผมอีกสามมื้อเฮาก็ได้มาล่อรุ่นหวย ว่าสิออกตัวใดนะครับผมแต่ที่แน่ๆอยากให้ เอฟ ซี ได้ซื้อ วัดป่าภูจันหอมนะครับผมตามที่ปู่เพิ่นให้ออกมาแล้ว ก็มีแค่หาคู่นะครับพี่น้อง หาซื้อไว้เด้ออยากถูก อยากรวยนำกันนะครับผมหาจับจองไว้ก่อนลอตเตอรี่จะหมดก่อนนะครับผมถ้าเฮาไปซื้อแต่เนิ่นๆซื้อตอนนี้เฮาอาจจะได้ตัวเลขแนวทางที่ถูกใจนะครับผมอาจจะได้ตรงที่เฮาอยากไปซื้อนะครับผมถ้าผ่านไปใกล้ หวยจะออก ลอตเตอรี่ก็บ่มีขายแล้ว คนเขาก็มาซื้อเอาไปหมดแล้วนะครับผมเฮาก็เลย ให้ไปซื้อก่อนที่เนิ่นๆย้ำอีกเที่ยนะครับผมจับคู่ ห้าคู่นะครับผมเก้าหนึ่ง เก้าหก เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง หกห้านะครับผมสิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ออกมาแล้วนะครับผมเลขวัด ป่าภูจันหอมที่ เอฟ ซี ล่อค่อยหรือชื่นชอบติดตาม เลขของปู่เพิ่นนะครับผม เพิ่นก็ให้ออกมางวดนี้แล้วก็ พิจารณาเอานะครับผม ไปหาจับจองหาซื้อไว้นะครับผมซื้อหน่อยซื้อหลายก็แล้วแต่ เอฟ ซี อยากจะซื้อนะครับผมถ้าบ่มักก็ผ่านถ้ามักนำ เลขของปู่ให้ออกมาก็ไปหาซื้อไว้ก่อนจะบ่มีขายแล้วนะครับผมตามแผงลอยหรือตลาดนัดตลาดนั้นก็ได้นะครับผมที่ คนขายลอตเตอรี่มาขายให้ก็หาซื้อไว้เก้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับผม ปู่เพิ่นมั่นใจแห้งก็คือเจ็ดหนึ่งเน้นๆตัวเดียว เป็นเลขร่องก็คือหกหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับผม ร่องอีกสอง คู่นะครับก็คือเก้าหก หกห้านะครับผม ส่วนมากเลขปูนี่ สิบ่ค่อยออกเลขที่ปูวงกลมให้นะครับผม สิมาออกเลขตัวบ่เน้น ครับผมก็คืองวดที่แล้ว เลขปูเพิ่นเน้นๆให้ก็คือ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับ ห้าสามบ่เน้นแต่ว่าเลขมาออกห้าสามงวดที่แล้วนะครับผม งวดนี้ก็คือกัน งวดนี้ก็บ่เน้นก็คือเก้าหก หกห้านะครับผม ครับตามนี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าท่านใดที่ชื่นชอบ เลขของวัดป่าภูจันหอมกันนรินทร์ตามฝันเก่ามาลงให้ เป็นโค้งสุดท้ายนะครับผมเพราะว่านรินทร์ตามฝันบ่ค่อยออกไปหาคลิปหาตัวเลขแนวทางนะครับช่วงนี้ฝนมันตกฟ้าห้องนะครับเดินทางก็บ่ปลอดภัยนะครับผมเพราะว่าต้องไปไกลเขา ไปในป่าในหยังลึกๆนะครับผมเพราะว่าทางก็บ่ดีนะครับเพราะว่าหน้าฝนฝนตกน้ำท่วมแน่ถนนบ่ดีแน่นะครับ ก็เลยบ่ได้ออกไปหาตัวเลขแนวทาง เพราะว่าในใจของนรินทร์ตามฝันนี่ อยากให้พี่น้อง ได้ซื้อ ตัวเลขแนวทางของวัดป่าภูจันหอมดีกว่านะครับผมเอาคัดให้เน้นๆเลยเลขที่ดัง เลขที่น่าเชื่อถือได้น่าจะถูก ออกมาต่องวดอีกงวดนี้นะครับผมก็คือ ตามที่นรินทร์ตามฝันได้เอามาแล้วนะครับลงให้แล้วตอนนี้นะครับแคปหน้าจอไว้ จับคู่ให้ เก้าหนึ่ง เก้าหก เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง หกห้า นะครับผมอย่าลืม หาสุดนี่หาคู่นี่ ต้องมีออกตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมชอบลักหนึ่งก็ซื้อคือซื้อหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับผม ถ้า เอฟ ซี อยากกลับ ว่าหนึ่งที่เป็นหลัก หน่วย หรือจะ หลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยก็หาจับเอาใส่เอาหันเอานะครับผมตามที่นรินทร์ตามฝันได้ฝันมานรินทร์ฝันเห็น ฝันได้เป็นโตนะครับผมไล่แต่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับผมเลขหลักหนึ่งนะครับผม เป็นหลัก สิบนะครับ หลักหน่วยก็คือ หก เจ็ด แปดนะครับผมแต่ว่าหลักสิบนี่ก็คือหนึ่งที่นรินทร์ได้ฝันนะครับผมเพราะว่าเอาเลขของปูมา มาเสี่ยงเบิงอธิษฐานเบิงนะครับผม เพิ่นก็ให้ออกมาตัววงกลมเลยนะครับผมวงกลมไว้คือจังสีเลยนะครับแต่ว่า จะเขียนให้ผมสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับผมผมก็ เลยฟันธงว่าเลขงวดนี้ต้องมีหนึ่ง ก็มาตรงกันกับเลขปูจันหอมนะครับผมเพิ่นก็ให้หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับผม หลักหนึ่ง เป็นหลักหน่วยของเลขปูจันหอมนะครับผมแต่ความฝัน หลักสิบ เป็นหลักหนึ่งของนรินทร์ตามฝันได้ฝันนะครับอาจจะกลับกันก็ได้นะครับผมเลขปู วัดป่าภูจันหอมนี่ก็ให้หนึ่งเป็นหลักหน่วย แต่ นรินทร์ฝันหนึ่งเป็นหลักสิบนะครับผม กลับเอานะครับผมถ้าชอบหกหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับผมส่วนตัวรองก็คือ เก้าหกหกห้านะครับผมตามที่ นรินทร์ตามฝันได้บอกให้ตอนนี้แล้วนะครับผมเพราะว่าเลข ปู วัดป่าภูจันหอมงวดที่แล้วเข่าโด่งดังกันนะครับผม เอฟ ซี ที่รู้ว่าเลขของปู เข้าไปกันเต็มวัดนะครับบ่มีหอดหมองจอดรถนะครับผมพี่น้อง ก็อยากให้ซื้อไว้นะครับผมเว้ากันหลายๆก็ เดี๋ยวสิว่านรินทร์ตามฝันเว้าดูเว้าจักเอาเลขมาแต่ใส่ในเลข ชุดนี้เสียถือได้นะครับผมพี่น้องเพราะว่านรินทร์ตามฝันได้พิสูจน์ไปแล้วหาสามงวดที่แล้ว แค่มีสี่ชุดนะครับที่นรินทร์ตามฝันได้ลงให้ไปเบื้องย้อนหลังก็ได้ก้อนเลขที่ออกงวดที่แล้วนรินทร์เน้นๆให้คือหาสาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม นะครับผมมีเลขอยู่สี่คู่เองก็ออกมาหาสามนรินทร์ตามฝันก็ได้อยู่ค่าน้ำมันรถนะครับผมงวดนี้ก็อยากให้มาถูกน้ำกันอยากให้ไปหาซื้อไว้ก่อน สิบ่มีขายนะครับผม เลขของวัดป่าภูจันหอมนะครับผมบ่ออกชื่อออกน้ำของชื่อของปูนะครับผมเอาแต่ชื่อเสียงของวัดเพิ่นนะครับผม วัดป่าภูจันหอมนะครับวัดเพิ่นก็เป็นวัดใหญ่วัดสวยงามนะครับผม ถ้า เอฟ ซี ได้ไปเบิ่งไปเห็นแล้วพ่อแม่พี่น้องได้ไปก็ไปเที่ยวน้ำก็ได้นะครับผมเป็นรูปพญานาครูปเมียงหลายอย่างนะครับมีแต่รูปสวยๆงามๆนะครับผมตามที่นรินทร์ตามฝันได้ไปสัมผัสนะครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับผม พี่น้องแคปไว้แล้วไปหาซื้อไว้นะครับผมเพราะว่านรินทร์ตามฝันได้บอกแล้วนะครับ ท่านใด เอฟ ซี ของนรินทร์ตามฝันที่ติดตามวัดป่าภูจันหอมนี่ นี่ครับผมเลขจับคู่ให้แล้วห้าชุดนะครับผมจับคู่ให้สองตัวหาชุดหาซื้อไว้นะครับมักกลับก็กลับบ่กลับก็บ่กลับนะครับผมตามใจ เอฟ ซี อยากจะหาจับจองหาซื้อไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับผม งวดนี้ก็ขอให้โชคๆมันๆล่ำๆรวยๆนะครับผมขอให้ถูกอีกนะครับผม วัดป่าภูจันหอมงวดนี้ก็ขอให้เข้า สองตัวสามตัวเลยนะครับผม ขอให้ เอฟ ซี ถูกกันหลายๆมีเงินใช้หลายๆเยอะๆนะครับผมแคปหน้าจอไว้ครับผมสำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมพี่น้องสวัสดีครับ